เรื่องย่อละคร เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว การแข่งขันค้นหาเชฟประจำโรงแรมเข้มข้นขึ้น เมื่อน้ำฟ้าและมิรันตีต้องกลายเป็นคู่แข่งกัน ขณะเดียวกันเตชิตได้รับดอกไม้จันทร์ปริศนา พร้อมข้อความข่มขู่จากคิวบิล เจ้าของกระทู้ฉาวที่แฉคดีฆาตกรรมอำพราง อดีตที่เขาคิดว่าถูกฝังไปแล้ว อาจจะกำลังถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง ด้านคิมหัน แม้จะรู้สึกดีกับนับดาวมากขึ้นทุกวันเท่าไหร่ แต่การแสดงออกกลับตรงกันข้าม ผิดกับปฐวีที่รุกจีบแบบเปิดเผย โดยมีน้ำฟ้าคอยเป็นกองเชียร์ตัวแทนแฟนคลับ การแข่งขันที่ดุเดือด ความรักที่ซับซ้อน และเงามืดของอดีตที่เริ่มไล่ล่าทุกคน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ